เอ เค โอ ห้าห้าห้า ดอท คอม นะครับหรือ ทีมงาน Echo Media ครับ ทีมงาน Echo Media นะครับ มีสำนักงานอยู่ที่จังหวัดชุมพรนะครับเรามีประสบการณ์ทางด้านสื่อวิทยุกระจายเสียงและก็สื่อรถแห่โฆษณาในท้องถิ่นครอบคลุมพื้นที่ทั่วประเทศเลยนะครับ สถานีวิทยุนะครับเรามีสถานีวิทยุทุกจังหวัดนะครับที่เป็นภาคีเครือข่ายนะครับ สามพัน กว่าสถานีทั่วประเทศไทย ทุกสถานีนะครับที่เราเลือกให้ลูกค้าเนี่ยสามารถรับฟังผ่านออนไลน์ได้นะครับทางคอมพิวเตอร์และโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนทั่วโลกนะครับ โดยทีมงานได้พัฒนาโปรแกรมขึ้นมาเป็นการเฉพาะในการรวบรวมสถานีวิทยุทั้งหมดนะครับมาไว้ในแผนที่เดียวกัน สามารถสร้าง User นะครับสร้าง Password ให้กับลูกค้าได้ในการรับฟังสถานีที่ท่านได้ลงโฆษณาไว้นะครับเนี่ยนะฮะก็ ที่เป็นสีส้มๆเนี่ยนะครับถ้าซูมลงไปนะครับก็จะกระจัดกระจายอยู่ทั่วประเทศเลยนะครับแล้วก็หากว่าท่านมีสำนักงานสาขานะครับหรือ ร้านค้าในจังหวัดต่างๆนะครับเราก็จะปักหมุดให้นะฮะอย่างนี้อันนี้คือ Big C นะครับก็จะเห็นเลยนะครับว่า Big C ที่กาฬสินธุ์นะครับอยู่ตรงไหนนะครับและมีสถานีวิทยุอะไรบ้างที่สามารถจะลงสื่อได้นะครับจะลงตรงไหนก็ นะฮะปักหมุดให้เลยนะครับ แล้วก็ทุกสถานีนะครับ สามารถที่จะ ฟังออนไลน์ได้นะครับทั้งสดๆแล้วก็เราก็จะบันทึกให้ด้วยนะครับ โดยทางทีมงานเป็นผู้ประสานงานในการยิงสปอตโฆษณาต้นชั่วโมงนะครับหรือในชั่วโมงนะครับก็มีตั้งแต่วันละหกครั้งสิบครั้งสิบห้าครั้งต่อวันนะครับสปอตเนี่ยจะผลิตให้หรือท่านผลิตมาก็ได้นะครับสามารถส่งสปอตให้สถานีโดยอัตโนมัตินะครับแล้วก็นะครับเราจะบันทึกการออกสปอตให้ลูกค้าได้ฟังคือการมอนิเตอร์จากทุกสถานีนะครับสัปดาห์ละหนึ่งครั้งก็ได้เดือนละสี่ครั้งต่อสถานีนะครับโดยจะส่งขึ้นไปไว้นะครับทางเว็บไซต์นะครับท่านสามารถเช็คฟังย้อนหลังและก็ดาวน์โหลดผ่านหน้าเว็บไซต์ได้ผมจะยกตัวอย่างนะครับของน้ำผลไม้โยคุนะครับอันนี้ลงยี่สิบห้าสถานีทั่วประเทศนะครับเราก็เมื่อเดือนมีนาและก็เดือนเมษายนนะครับเราก็มีการมอนิเตอร์ให้นะครับเข้าชมตัวอย่างที่เว็บไซต์อันนี้นะฮะแล้วก็ ใช้ User Yoku นะครับ password เลขศูนย์ สี่ตัวนะครับ แนะนำให้ใช้ Firefox นะครับเป็นเว็บเบราว์เซอร์นะครับมันจะชัดเจนนะฮะอันนี้ผมใส่ไว้แล้วนะครับหากว่าไม่ได้ใส่นะฮะอย่าง logout มานะครับก็ใส่ Youku นะครับ Youku แล้วก็ password ศูนย์ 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 ศูนย์นะครับนะฮะแล้วก็ sign in เข้าไปเลยนะครับเนี่ยนะฮะตรงนี้ก็จะเปิดได้นะครับท่านจะฟังสถานีไหนฮะนี่สกลนครอันนี้คือสดๆตอนนี้นะครับนะฮะหรือจะไป Triple Star อ่าไม่ออกอากาศหรือเปล่า
มยังได้โทรศัพท์ในราคาถูก
อันนี้คลื่นซ่าจันทบุรีนะครับเราสามารถจะเลือกไปได้เลยนะครับเราซูมเข้าไปเลยนะครับในพื้นที่สมมติตรงนี้คือสถานีอะไรฮะ บางบัวทอง Happy Radio นะครับก็จะได้ชัด
ศูนย์แปดสอง ห้า
หลังจากที่ผ่านไปเดือนหนึ่งนะครับเราก็จะนะครับ มอนิเตอร์มาไว้ตรงนี้นะครับอ่ะอีกครั้งหนึ่งนะฮะดูไม่ทันนะครับ บันทึกการเปิดสปอตเนี่ยนะครับไปที่บันทึกการเปิดสปอตนะครับท่านจะฟังของเดือนไหนเดือนเมษาก็กดลงไปเมษานะครับนี่นะฮะ
สี่เจ็ดหก
เนี่ย
ช่อง
อันนี้สปอตท่านอยู่ที่นาทีที่อันนี้เป็นสถานีท้องถิ่นโคกแมงเงาหนองคายนะครับอยู่ที่นาทีที่ ศูนย์สี่จุดหนึ่งห้า นะครับ
สี่เจ็ด
ท่านอาจจะต้องหานะพอค้นหา ศูนย์สี่จุดหนึ่งห้า หาไม่เจอง่ายๆนะครับไปตรงนี้เลยนะฮะ go to sponsor เนี่ยปึ๊บ
ค่าย
บางวันก็เจอเพื่อนเท
นี่ไงมาละ
กดบัตรคอนเสิร์ตไม่ได้
นะครับ นี่นะ
อ่านหนังสือ
ก็เราทำไว้ให้เลยนะครับว่าไปตรงไหนนะครับอันนี้ก็ง่ายนะครับง่ายในการท่านจะไปดูไปฟังเดือนมีนาก็ได้นะฮะไปฟังสถานีคลื่นซ่าเดือนมีนาเมื่อวันที่
บางวัน
ยี่สิบห้า เดือนสามนะครับตรงนี้ก็เวลาที่บันทึกเลยนะครับ
แปด
นะฮะ
เก้า เอสเอ
เราเลื่อนหาก็ได้อ่ะนี่เลยนี่ไงมาละ
บางวันก็เจอเพื่อนเท
ครับผมอันนะฮะอันนี้คือวิทยุนะครับอ่ะนะครับผมปิดนะครับนะฮะนี่คือตัวอย่างต่อไปก็คือรถแห่โฆษณานะครับทีมงานเรามีรถแห่ที่พร้อมจะปฏิบัติงานกระจายอยู่ทุกจังหวัดนะครับโดยระบบเสียงที่เราคัดสรรมานะครับขณะเสียงไม่ดีเสียงไม่ดังเราก็ไม่เอานะครับดังกระหึ่มชัดเจนสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้สินค้าของท่านมีเครื่องรถแห่นะครับเรามีเครื่องรถแห่เนี่ยไปติดให้กับรถแห่ทุกคันนะฮะสามารถส่งสปอตเข้ารถได้เลยนะฮะไม่ต้องส่งไลน์ไม่ต้องรอโหลดอะไรให้วุ่นวายนะครับด้วยแอปพลิเคชันนะครับแอปพลิเคชันที่สร้างขึ้นมาโดยเฉพาะสามารถตรวจเช็คการเปิดสปอตที่ถูกต้องและตรวจเช็คเส้นทางการแห่ได้อย่างชัดเจนแบบเรียลไทม์นะฮะเราส่งการมอนิเตอร์แผนที่เส้นทางการแห่ให้ท่านดูได้ทุกวันและสามารถเช็คเส้นทางย้อนหลังได้ สามสิบ วันนะครับนะฮะนี่คือเครื่องรถแห่ติดรถยนต์นะครับรถแห่ก็ซื้อไปติดตั้งกันนะครับรถแห่ใช้ลูกค้าชอบนะครับเพราะหนึ่งมาเล่นแผ่นซีดีได้เล่นแฟลชไดรฟ์ได้อะไรต่างๆดูเส้นทางการแห่ต่างๆนะครับซึ่งเครื่องตัวนี้นะครับเราก็ไปซื้อมาแล้วก็มา modify นะครับโดยใส่แอปพลิเคชันของเราลงไปนะครับหน้าตาของแอปพลิเคชันคือตัวนี้นะครับนะฮะรถแห่ก็มีหน้าที่เปิดเครื่องปุ๊บนะครับแล้วก็ไปที่ข้อสาม สปอตนะครับเราก็จะส่งเข้าไปนะครับเขาเปิดพอเปิดสปอตปั๊บนะครับเราก็จะมีแผนที่ที่สามารถจะจับเส้นทางได้ทันทีนะครับนี่คือรถแห่ที่ติดตั้งไปแล้วนะครับตัวอย่างส่วนหนึ่งนะครับตอนนี้มีทุกจังหวัดแล้วนะครับนะฮะทีนี้การดูรถแห่นะครับก็คือดูได้ทั้งสดๆนะครับนะฮะอพอเข้าแห่เสร็จในแต่ละวันนะครับเราก็สามารถคำนวณเส้นทางได้อย่างอันนี้ก็แห่เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมนะครับแห่หนังนะครับของเมเจอร์นะครับก็ช่วงเวลาที่บันทึกนะครับก็ตั้งแต่ เจ็ดโมงถึง ห้าโมงเย็นนะครับนะฮะเวลาในการใช้ก็ เก้า ชั่วโมงกว่านะครับโดยระยะทางทั้งหมดที่วิ่งได้ก็คือ ห้าสิบ เก้าจุดสองแปดเจ็ด กิโลนะครับ ตรงนี้ก็คือความเร็วเฉลี่ยนะฮะคันนี้วิ่งไม่ไม่เร็วเลยนะครับ สิบจุดสี่ศูนย์เจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง ความเร็วสูงสุด สี่สิบเอ็ด อันนี้คือเฉลี่ยแล้วอยู่ที่ สิบจุดสี่ศูนย์เจ็ด นะครับ ถือว่านะฮะไม่เร็วนะฮะ ถ้าอยากจะเข้าไปดูสดๆ ดูย้อนหลังก็เนี่ยนะฮะเข้าเว็บไซต์นี้ได้เลยนะครับ password ก็ หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่ นะครับอ่ะพอเข้าใช้งานปั๊บนะครับ เข้าไปใช้งานเนี่ยนะครับ ก็จะขึ้นมาวันนี้ผมนั่งบันทึกก็วันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหานะครับ แต่นายกโต้งก็แห่ไปเมื่อวันที่ สิบแปด สิบเก้า อ่ะ สิบเจ็ด สิบแปด สองวัน เราไปดูวันที่ สิบแปด นะครับ ลองดูวันที่ สิบแปด นะฮะ ก็ไปกดเลือกวันได้เลยนะครับ ดูย้อนหลังวันไหนก็ได้นะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ สักครู่หนึ่ง สักครู่หนึ่ง อ่ะนะฮะ พอมาอย่างนี้นะครับ นะครับ ให้ไปกดที่เครื่องหมายตัวนี้นะครับ กดปุ๊บนะฮะ มันก็จะแตกไฟล์ออกมา เป็นแตกรถแห่ออกมาเลยนะครับ ว่าคันไหนบ้างอะไรบ้าง เมื่อวันที่ สิบแปด สิงหานะครับ ห้า คันนะครับ เราจะดูย้อนหลังของคันอ่ะสมมุติจะดูเหลิมชุมพรนะครับ ก็ไปกดตรงเครื่องหมายข้างหลังชื่อแต่ละคนนะครับ มันก็จะคำนวณเส้นทางให้นะครับ อีกนิดนึงนะฮะจะได้ช้าได้เร็วก็ขึ้นอยู่กับความเร็วของอินเทอร์เน็ตนะครับอ่ะนี่มาแล้วนะครับ นี่คือเส้นทางของคุณเหลิมรถแห่เหลิมแห่เมื่อวันที่ สิบแปด สิงหานะครับอ่ะเราอยากจะดูแบบเป็นแผนที่ก็กดตัวนี้ครับเนี่ยนะฮะนี่นะฮะแผนที่เลยนะครับ เป็นแผนที่เลยนะครับกดตัวนี้เป็นแผนที่นะอ่ะเรากดเป็นธรรมดาก็ได้นะครับอ่ะทีนี้กดตรงเครื่องหมายตกใจเนี่ยนะฮะปุ๊บนะครับ ก็จะขึ้นมาเลย เริ่มงาน แปดนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีจบงานที่ สิบเจ็ดสามสิบสอง นะครับ วิ่งได้ เจ็ดสิบเก้า กิโลนะครับนะฮะนี่คือแต่ละคันเลยนะฮะท่านสามารถจะดูได้แต่ละคันเลยนะครับ ซึ่งผมก็จะเอาข้อมูลตรงนี้นะครับเซฟออกไปแล้วก็ทำเป็นไฟล์ใน Google Earth ให้ท่านอีกครั้งหนึ่งในการในการสรุปงานนะครับอ่ะนะครับ อันนี้ก็คือตัวอ่าตัวนี้นะฮะทีนี้นะครับ หลังจากที่ว่าเราดูนะครับการแห่ได้อะไรได้หมดแล้วนะครับ ก็ไปหน้าต่อไปนะครับ ผมก็จะนำตัวเส้นทางนะครับ Export ออกมาเป็นไฟล์ เค เอ็ม แอล นะครับเพื่อเปิดใน Google Earth นะครับแล้วก็จะแยกสีให้สมมุติแห่สี่วันห้าวันนะครับก็แต่ละคนก็จะมีแต่ละคันก็จะมีสีต่างกันไปนะครับเนี่ยนะฮะ อันนี้แล้วก็มีรูปนะครับคือส่งรูปส่งไฟล์เส้นทางใน Google Earth ที่ท่านสามารถจะเข้าไปไปซูมดูไปพลิกตะแคงอะไรดูได้หมดเลยนะครับขณะเดียวกันนะครับใน Google Earth เนี่ยผมก็จะปักหมุดนะครับสำนักงานของท่านสาขาของท่านนะครับไว้ในแผนที่เป็นที่เรียบร้อยนะครับซึ่งก็จะเห็นกับเส้นทางเนี่ยอย่างเงี้ยนะฮะ นะครับเส้นทางที่ก็จะมาผสมกันอย่างอันนี้คันนี้แห่ที่สมุทรปราการแถวบางพลีนะครับสีม่วงนี่ก็วันหนึ่งสีน้ำเงินก็วันหนึ่งสีเขียวก็วันหนึ่งนะฮะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่ง อันนี้ก็คือการแห่นะครับพร้อมกับมีรูปประกอบด้วยนะครับในการเข้ามาดูใน Google Earth นะครับ ผมก็จะลองเข้าไปนะครับก็จะล็อกอินด้วยอีเมลที่ผมสร้างให้ลูกค้าแต่ละคนนะครับแล้วผมก็จะส่งไฟล์งานขึ้นไปนะครับในอีเมลของท่านเลยนะครับ นะฮะ ในในตัว นี่ก็ลองเข้ามาดูนะครับ อ่ะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูเลยนะครับ อันนี้คือการส่งงานนะครับอันนี้เราเข้ามาใน Google Earth แล้วนะครับอ่าตัวนี้เป็น Major เดี๋ยวผมจะออกจาก Major ผมจะล็อกอินด้วย อ่า Big C ลองดูนะครับแต่ว่าผมเอาการแห่ของ Major เพราะ Big C ยังไม่ได้เริ่มแห่นะครับ I G C อ่ะแค่นี้เนาะโอเคบันทึกเรียบร้อยครับนะฮะ ก็เข้าด้วย อ่าอีเมลที่ผมสร้างขึ้นมาให้ลูกค้านะครับ ซึ่งผมก็จะส่งงานเข้าไปทั้งภาพถ่ายที่ท่านสามารถจะดูได้นะครับ ในแต่ละวันด้วยนะครับอ่ะดูนะฮะอันนี้คือเป็น Account ของ Big C แล้วนะครับ อ่าก็ไปที่ อ่านะครับก็ไปที่ตัวนี้เลยนะฮะโครงการนี้นะครับ อ่านี่นะครับ อ่ะ เดี๋ยวนะครับผมอ่าลบออกไปก่อนนะครับมีอะไรผมลบไปก่อนเนาะ อ่ะทีนี้นะครับเราก็เปิด เปิด ไฟล์ เค เอ็ม แอล จาก Google Drive นะครับ ได้ของฉันก็คือมีนะฮะตัวเอาตัว Big C ตัวนี้มาก่อนเลยนะครับ select มา เลือก select Big C มาฟึบนะฮะก็กำลังทำงานมาแล้วครับ นี่นะครับนี่ Big C มาแล้วปึ๊บนะครับ นะเราสามารถที่จะ ดูได้เลยนะครับนี่นะฮะกดตัวลูกหมุนลูกล้อเมาส์สามารถจะเข้าไปดูได้นะฮะอย่าง Big C บางพลีนี่อยู่ตรงไหนนี่นะครับซูมไปถึงหลังคาเลย นะครับเห็นเส้นทางอะไรตลอดว่า Big C อะไรอยู่ตรงไหนบ้างนะครับอ่ะอันนี้คือตัวอย่างหลังจากนั้นนะครับย้อนกลับหนึ่งครั้งนะครับเราไปเอาเส้นทางมาดูนะครับ ไปที่โครงการใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับนำเข้าไฟล์ เค เอ็ม แอล จาก Google Drive นะครับอ่านี่ผมส่งมาไว้ก็คือตัวฮักเถิดเทิงนะครับเราแห่ลองเอามาดูนะครับ เป็นตัวอย่างนะครับพอนำไฟล์เข้ามาแล้วรอสักครู่หนึ่งนะครับ อ่ามันก็จะใช้เวลานะครับในการ นำเข้ามา สักพักหนึ่งนะครับ ใช้เวลาสักครู่หนึ่งนะครับ กำลังทำงานนะฮะรอแป๊บหนึ่ง อ่ะเนี่ยนะครับปึ๊บนะมาแล้วรอสักครู่หนึ่งครับยังไม่เรียบร้อยนะฮะยัง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อยู่นะครับ อ่ะ ทึบ มาแล้วนะฮะอ่าถ้าใช้ได้แล้วนะฮะเห็นไหมฮะนี่ก็คืออย่างตัวนี้คือนครราชสีมานะครับคือผสมกันหลายวันอย่างอุดรธานีนะครับอุดรเนี่ยนะฮะ อุดรนะครับนำเสนอนี่นะครับ อ่ะเรา ย้อนออกมาเลยนะครับ อ่ะเราดูบิ๊กซีนะฮะเห็นไหมฮะ บิ๊กซีก็จะขึ้นมานะฮะอย่างชัยภูมิเนี่ยนะฮะเห็นไหมฮะรถแห่วิ่งมาที่หน้าบิ๊กซี ครั้งหนึ่งนะครับ นี่นะฮะ เนี่ยนะครับ ชัยภูมิวิ่งสามอ่าสี่วันก็คือสี่สีนะครับไปคนละทิศคนละทางเลยนะครับเราจะกดบิ๊กซีออกก็กดบิ๊กซีเข้าได้เลยนะครับหรือเราอยากจะดูแต่ละวันนะครับสมมุติอยากจะดู อ่าขอนแก่นนะไปที่ขอนแก่นเลยครับก็กดที่ขอนแก่นเลยปึ๊บนะฮะรอสักครู่หนึ่งนะครับนี่ลงไปแล้วนะฮะก็จะมีรูปรถแห่คันนี้นะฮะที่แห่ขอนแก่นนะครับขอนแก่นนะฮะอ่า นะครับเราอยากรู้ว่าขอนแก่นวันที่ อ่าอ่ายี่สิบสี่นะฮะไปวันที่ยี่สิบสี่นี่นะฮะก็ไปไหนขอนแก่นยี่สิบสี่ นะฮะเส้นสีอะไรไม่ได้บอกไว้นะครับเดี๋ยวผมจะบอกเส้นด้วยนะฮะปกตินะครับเราสามารถจะดูนะฮะขอนแก่นยี่สิบสี่แห่ยังไงนะครับ นะฮะหรือว่าจะอ่ะดูดิบิ๊กซีขอนแก่นอยู่นี่นะครับบิ๊กซีขอนแก่น นะครับอ๋อเข้าไปในบิ๊กซีด้วยเนาะ วันเส้นสีน้ำเงินเนี่ยนะฮะไปเข้าไปในบิ๊กซีเลยนะครับแล้วก็ออกมานะฮะนี่ครับนี่คือตัวอย่างนะครับนะฮะหลังจากนั้นก็ปิดไปนะครับนี่คือการใช้นะฮะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับแล้วท่านสามารถจะเข้ากดตรงนี้นะครับไปชม วี ที อาร์ ของทีมงาน AKO Media ได้ด้วยนะครับเป็น วี ที อาร์ นะฮะที่อยู่ใน YouTube นะครับ นี่นะครับ
ดวกสบายทันยุค เสริมศัก
อ่ะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมครับ